ดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนะครับ GoAro ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับภาพรวมในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาก็ยังคงย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นไปทดสอบแถว 2,380 ดอลลาร์แต่ยืนไม่ได้ก็มาปิดที่ 2,360 ดอลลาร์นะครับต้องมาดูว่าแนว 2,360 ดอลลาร์จะสามารถกลับไปยืนได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของบริษัท ARR Gold Trading จำกัดนะครับ มาดูกันว่าคุณชวไนยจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคราคา gold spot อย่างไรบ้าง และจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนทองคำอย่างไรบ้างนะครับ พูดคุยกับทางคุณชวไนยเลยครับสวัสดีคุณชวไนยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยเยอะราคายังบวกไปไกลเลยนะครับสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเยอะเลยทีเดียววางแผนยังไงกันดีครับ
ก็ภาพรวมก็ยังคง sideway ต่อเนื่องมาจาก2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ กรอบหลักก็จะอยู่ที่
ครับ
2,300 ถึง 2,400 บวกลบประมาณสัก 10-20 เหรียญจากกรอบนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันมาอยู่ประมาณก้ำกึ่งพอดีนะครับ
อืม อืม
จริงๆเราก็เล่นรอบนี้ได้นะ คือเราวางโซนก่อนเนี่ยว่ามันอยู่แถวๆ
<chuckles> ครับ
2,300 ถึง 2,400 เนี่ย แล้วก็อาจจะเผื่อบนล่างไว้อีกสักบวก
อืม
10 หรือลบ 20 ก็อาจจะเข้ามันครึ่งนึงเลยก็ได้ตรงเนี่ย
อืม
2,350 นะครับ แล้วก็แบบ
อืม
ไปรอปล่อยข้างบนทุกๆ 10 เหรียญนะครับ ส่วนเงินที่เหลือครึ่งหนึ่งก็มารอรับข้างล่างทุกๆ 10 เหรียญก็ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องรับทุกไม้
ครับ
อันนี้วันนี้อาจจะเน้นเทคนิคนิดนึง เพราะประเด็นข่าวตอนนี้มัน sideway เรียบร้อยแล้ว มันไม่บวกไม่ลบแบบจังๆแล้วเพราะตะวันออกกลางก็
ครับ อืม
ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามันไม่ขยายวงแน่นอนความกังวลตรงนี้ก็ตกลงไปนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นกดดันมันก็ยังไม่เยอะ
อืม
เพราะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐมันก็ยังค่อนข้างแย่อยู่
ใช่ๆๆ
แต่พอดีว่ามันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ คนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกรรมการเฟดหลายๆท่านก็ยังออกมาพูดตรงกันว่าถ้าเงินเฟ้อมันยังไม่ลงไปถึงเป้าที่เขาวางไว้ที่
อืม อืมๆ
2% เนี่ยมันก็ต้องตึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีอีกท่านหนึ่งเป็น governor เลยนะ
อืม อืม ครับ ครับ
ผมมั่นใจว่าเขาคงพูดเหมือนเดิมดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าคืนนี้ก็จะไหลลงมาแหละเพราะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเย็นๆก่อนปิดตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนถึงเช้าวันนี้ทองก็เริ่มทำ
ครับครับ
lower low ลงมาเรื่อยๆ high ที่ลงจริงๆมัน
อืมๆๆๆ
confirm trend ขาลงระยะสั้นแล้วนะครับก็
ครับ
อันนี้ในกราฟ1ชั่วโมงนะกราฟรายชั่วโมงก็ถ้านักลงทุนอยากจะเล่นรอบในนี้ใส่ค่าเฉลี่ยอะไรเข้าไปในนี้ก็ได้สักเส้นหนึ่งเส้น10วัน10เอ้ยไม่ใช่ 10 15เป็น EMA อะไรอ่ะแล้วรอแบบมันถ้ามันตัดลงคุณก็ไม่ต้องซื้อรอมันตัดขึ้นคุณค่อยรวบไม้ทีเดียวที่เราวางแผนเอาไว้อ่ะจากไอในโซน
ครับครับ 10 อืม อา
2,300 ถึง 2,400 ถ้าเราเล่นทุกๆ10เหรียญมันก็จะได้
อืม
กี่ไม้นะ1 2 3 4 5เป็น10ไม้ก็ประมาณ10ไม้นะครับก็รอมันตัดขึ้นค่อยรวบไม้แล้วไปรอปล่อยข้างบนก็ได้มันก็เนี่ยก็ได้หลายรอบอยู่นะ
ครับ อืม ครับ
ตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็แนะนำลูกค้ามาตลอดอย่างนี้2 สัปดาห์
ครับ อะฮะครับ
นะครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ
คุณ เจ้าในคุ ณเจ้าในไอ้ตัวเลขไอ้การจ้างงานที่มันออกมาแย่เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์ที่ผ่านมา
ยังมีผลอยู่ไหมยังมีผลอยู่ไหมตลาดยังรับข่าวอยู่ไหม
ก็ ก็มันก็ไม่มากแล้ว <laughs> ครับ
ไม่มากแล้วนะเออเริ่ม
ก็เนี่ยแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ100 เหรียญนี่แหละก็ทำอย่างที่ผมบอกไปคุณไม่ต้องตามข่าวก็ได้คุณรู้โซนแล้วคุณรู้ราคาแล้ว
อืม
คุณใส่ค่าเฉลี่ยเข้าไปสักเส้นหนึ่งรอรวบไม้ข้างล่างแล้วไปรอปล่อยตามแนวต้านข้างบนก็ได้
อืม
เล่นง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับเพราะประเด็นมันอย่างที่บอกไปมันใกล้จบแล้วนะครับก็ถ้าอิสราเอลก็จบเมื่อไหร่ก็อาจจะหลุดข้างล่างลงมาเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นแนวที่ต้องระวังเหมือนกันดังนั้นตอนนี้ถึงบอกว่าเราควรแบ่งไม้ไว้ก่อนแล้วถ้า
ไม่
ราคามันอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยไม่ว่าคุณจะใส่เส้นอะไรก็ตามอย่าเพิ่งซื้อ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ buy ad เป็นย่อ buy อยู่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ต้องรอ confirm นะครับ
ครับ
หลังจากย่อมาแล้ว ตั้งฐานแล้วมันมีการ confirm ขาขึ้นตัดเส้นค่าเฉลี่ยอะไรของคุณก็ขึ้นมาสักเส้นหนึ่ง
อืมอืม ครับครับ
ค่อยซื้อตอนนั้นชัวร์กว่าครับ
ครับมีแนวรับสำคัญที่จะแนะนำไหมครับว่าอยู่แถวไหนบ้าง
วันนี้เหรอถ้าวันนี้เล่นสั้นนะมันจะมี543อ่ะ
543ก็คือ50 40 30
50 40 30นะ 30ซึ่งเคยเป็นแนวต้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็จะก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับนี้ก็ตามตำราเทคนิคนะแต่ถ้าหลุด
อ่า ครับ อ่าฮะ
มันก็อาจจะไหลมา2,300เลยนะครับอันนี้ก็ต้องเรามาระวังเหมือนกันก็อย่างที่ผมบอกคุณใส่
อ่า
EMA ลงไปสักเส้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
ตราบใดที่อยู่ใต้เส้นคุณไม่ซื้อแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วทองไทยล่ะครับ
ทองไทยพอดีว่าบาทเราอ่อน ก็สมมติวันนี้ถึง30จริงนะแล้ว
อืม
แบ่งเป็น2กรณี <laughs> ถ้ามันยืนอยู่ มันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก600 700แถวๆนั้นอ่ะแต่ถ้าทองไทยนี่ผมมองต่างนะ
สามสี่ 46,000 700 40,600 700ใช่ไหมครับ
ใช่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 ถ้ามันมองทองไทยนี่ผมมองต่างนะว่าถ้าย่อมายังไงคุณก็ควรรับอ่ะเพราะเรามีเงินบาทคอยหนุนอยู่แล้ว
อืมอืม อ่า
นะครับดังนั้น spot ย่อลงมาต่อให้มันหลุด2,300ลงมาเลยของเราก็เรียกว่าอะไรมันไม่
อืม
new low อ่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมเปิดกราฟ ทองไทยนิดหนึ่ง
ครับ
สักครู่นะ ทองคำ เนื่องจากว่า เรียกว่าอะไรตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาเนี้ยตั้งแต่โควิดเลยอ่ะ
อืมอืม
ไม่ว่า spot จะย่อมาขนาดไหนของเราจะย่อน้อยกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเสมอ
ก็
อ่ะเนี่ย
ก็คือมองว่าบาทที่แข็งค่าช่วงที่ผ่านมาก็เป็นแค่ระยะสั้นใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นระยะสั้นนะครับเพราะเราก็ยังไม่มีเรียกว่าอะไรอ่ะนโยบายทางเศรษฐกิจเด็ดๆอะไรออกมาเพื่อดูดเงินลงทุนจากประเทศนะฮะตอนนี้ก็ยังอะไรก็ไม่รู้อยู่
อืมฮึอืมฮึ อ่าอ่า อ่า ครับ ครับครับครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะ
อืมอืมฮึ
สมมติวันนี้หลุด2,300มาจนถึง มันจะประมาณเดี๋ยวนะวันที่1เดือน5มันไม่น่าต่ำกว่า 40,000
อืมก็คือ 40,000
ไม่ใช่ น่าสะสมน่าทยอยซื้อสะสมถ้ามันลงมาจริงครับ
ครับ อืมฮึก็คือ40,000นี่ยังมองว่าแข็งแข็งยังแข็งอยู่ใช่ไหมครับ
อาจจะหลุดก็ได้นะแต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าซื้อเอางี้ดีกว่า ครับ
แบ่งไม้ทุกกี่ร้อยอะครับคุณเชาวนาย
ถ้าเป็นทองคำ965ผมแนะนำนะเดี๋ยวนะตอนนี้อยู่1,000ทุกๆ500น่าสนใจ
อืม ทุกๆ 500เข้าจุดหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่าฮะแล้วก็ถือนี่ถือยาวเลยเนาะ
ก็ อุ้ยจริงๆรอบมันอย่างนี้ไม่ต้องยาวมากก็ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เล่นได้แล้วครับ
ครับ โอเคไม่ก็คือกำไรสัก300-400-500ก็คือก็เก็บรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณ รอบใช่มันประมาณ500 บาทรอบที่ผ่านมาตลอด2 สัปดาห์มันประมาณ500 บาทครับ
อืมตอนนี้ก็คือรอก็ไปรอแถว 40,500 40,500ใช่ไหม
ใช่ใช่ ประมาณ600 700ถ้าเป็น
600 700
ในระยะ2-3วันนี้ใช่
เป็นจุดแรกนะ
ครับ
แล้วอีกทีหนึ่งก็ไปรอใกล้ๆ40,000เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคก็คงยังแกว่งอยู่กรอบนี้ไม่น่าจะไปไหนไกลใช่ไหมครับ
ยกเว้นว่าจะมีอะไรบึ้มบั้มขึ้นมา <laughs> ตะวันออกกลางอีก เออแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็น่าจะแกว่งอยู่อย่างนี้แหละครับ
<laughs> อืมฮึอืมฮึโอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณชวไนยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของ ARR Gold Trading นะครับที่มาร่วมพูดคุยกับโกลาวันนี้คุณชัยบอกครับสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะดีขึ้นแรงแต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะครับ 2,300 ถึง 2,400 ดอลลาร์สัปดาห์นี้ต้องมาดูกันว่าจะยืนเหนือ 2,360 ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ยังมองเป็น bias ขาขึ้นอยู่นะครับรอย่อซื้อเช่นเดียวกับทองไทยนะครับก็ทยอยขายออกไปก่อนแล้วไปรอแถว 2,400 ถึง 700 บาทนะครับแล้วก็ยังคงซื้อสะสมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทองไทยเองก็ได้ยังแรงหนุนจากเงินบาทที่ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับรอบที่ผ่านมาอาจจะแข็งค่าขึ้นมาบ้างก็เป็นช่วงระยะสั้นเท่านั้นนะครับส่วนราคา gold spot สัปดาห์นี้รอดูตัวเลขเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ายังออกมาแย่ก็อาจจะเป็นแรงหนุนได้แต่ถ้าเกิดว่ายังคงทรงตัวอาจจะเจอแรงกดดันจากคำให้สัมภาษณ์ของบรรดาเจ้าที่เฟดได้นะครับที่ยังคงระบุว่าตรึงดอกเบี้ยต่อหากเงินเฟ้อยังไม่ลดลงนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลานะครับ YouTube เพจแล้วก็เว็บไซต์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ